สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะวันนี้แม่ปุ๋ยได้สีชอล์ค
ก็คือลูกแท่งใหญ่ลบได้
ใช่วัน คุณแม่มีกิจกรรมให้หนูยิ้มแย้มวาดเงาโดยการใช้สีชอล์คโอเคเริ่มค่ะเป็นแท่งใหญ่อย่างนี้นะคะ แย้มมาสีอะไร
เอาสีนี้ค่ะ
ยิ้มมาสีอะไรคะ
เอาสี ฟ้าค่ะ
แย้มมาสีชมพูใช่ไหมคะ เดี๋ยวตกลงกันก่อนค่ะใครจะเป็นคนยืน
หนูแย้มจะเป็นคนวาด
อ๋อโอเคงั้นหนูยิ้มก่อนนะคะวาดเลยค่ะ นิ่งๆนะหนูยิ้มเมื่อกี้จับผิดนะคะเดี๋ยวสอนใหม่
วาดเงาไม่ได้
นั่นไงคะ วาดขึ้นไปเลย ต่อไปหนูยิ้มกับหนูแย้มวาดคุณแม่บ้างนะคะ
ไม่สวยเลย
<laughs> ต้องลงน้ำหนักให้เยอะกว่านี้นะคะ สีนี้นะคะเป็นสี ที่ล้างออกได้นะคะ เดี๋ยวอย่าลืมเอาน้ำมาล้างด้วยนะ
เปีย
อู้ ฮะ
เปีย
ละ <laughs>
เปีย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาล้างนะคะไป เรามาล้างทำความสะอาดด้วยนะ ตอนนี้มาวาดในบ้านแล้วนะคะวาดเติมสีที่มันจางเดี๋ยวยิ้มถูกต้องไหมเดี๋ยวยิ้ม ถูกต้องเลข10ใครเติมเลข9
หนูแย้ม
ค่ะช่วยกันนะ
แม่สีม่วงมันเห็นชัดไหม
ค่ะ
ว่านิ้วจับแน่นๆ
ค่ะ เห็นชัดเลย วาดเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ อึ๊บ เอาเลยนะ หาแม่เลยนะ14 15 เย้
เอ๊ะ
วนไปวนไปนู่น วนไปวนไป โอ้หนูแย้มเร็วมากเลยอะ
เลี้ยงเร็วมาก
ร้อนใช่ไหมดูสิ โอ้โห ตอนนี้เอาเร็วอะไม่นับเลขแล้ว นี
อีกก่ ระโดดมาเร็วมากเลย
ค่ะ โอ้วิ่งเอา
แล้วก็ดึงกันเลย อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ